ถ้าอยากเล่นอย่างนี้กลัว ในน้ำตกที่เบลลาจิโอนะคะ ใหญ่มากสวยมาก
กล้ามมันเยอะ
เหมือนเป็นอันนี้ป่ะนักรบโรมันป่ะ
เออใช่
สวยเนาะ แต่เมื่อกี้เราเข้าไป book มันเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พิงอยู่ที่ลาสเวกัสนะคะ แล้วก็ เราก็ได้มีโอกาสมา celebrate คือเรามียอดครบ 1,000 subscribe นะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ แล้วเดี๋ยวยังไงจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยวแล้วดูว่าที่ลาสเวกัสมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นวิวจากโรงแรมที่พักนะคะ อันนี้เวลาประมาณ9โมงเช้า
ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ลาสเวกัสตอนยามค่ำคืนนะคะ
Why?
เดี๋ยวพี่ต้าจะตก ถ้าอยากเล่นอย่างนี้กลัว ในน้ำตกที่เบลลาจิโอนะคะ ถ่ายเรือไกล แล้วพี่ต้าอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่อยากกินหรอกไปกินลาบน้ำตก
โอเค
ลาบเป็ด
กินนิดหน่อยกินนิดหน่อย ก็ร้านนั้นมันปิดอ่ะ นี่เราเดินมาที่โรงแรมซีซ่านะคะ
ก็มากินแล้วอีซีซ่า
อันนี้โรงแรมฟลามิงโก้
ซีซ่าพัง เวลาเยอะ
ใช่โรงแรมเนาะนี่ไงเวลาชิโอตรงนี้เห็นปุ๊บเลย เดี๋ยวดูนี่ก่อน เห็นไหม นี่อันนี้ ร้านอาหาร Hell's Kitchen นะคะ เชฟชื่อดังระดับโลก แต่เมื่อกี้เราเข้าไป book มันเต็มค่ะ สีสันสวยงาม You wanna check maybe ลองไหมลองเข้าไปดูเนาะ
ถามว่าเขาจะว่างไหม
เราเข้าไปดูนะคะ เมื่อกี้เราเช็คในออนไลน์แล้วมันเต็มค่ะ
ก็เดี๋ยวเราเข้าเดินไปถามนะคะว่ายังมีโต๊ะว่างอยู่ไหม นี่ก็คือเชฟชื่อดังระดับโลกชื่อกอร์ดอน รามเซย์ค่ะ ซึ่งจะมี ออกรายการทางอเมริกันทีวีซีรีส์ค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ
I hate you, honey.
เหรอ ร้านเต็ม อ้าว อะไร
Save my time for you.
โอเค thank you ค่ะนี่ อันนี้อยู่ที่โรงแรมซีซ่า
Maybe nice.
สวยนะพี่ตาน้ำได้ถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ย ใหญ่มากสวยมาก
กล้ามมันเยอะ
เหมือนเป็นอันนี้ป่ะนักรบโรมันป่ะ
เออใช่
สวยเนาะ อ๋อ ตอนนี้มาร้านอาหารนะคะ ชื่อร้าน เวนเดอร์พามเวกัสนะคะ เราจะมา แวะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้าง
นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ ร้านนี้ก็จะขายแนวสไตล์แบบมีพวก appetizer แล้วก็เขาจะเน้นทาง เครื่องดื่มที่เป็นค็อกเทลซะส่วนใหญ่ค่ะ เราก็มาสั่งง่ายๆ เป็นแบบ cheese ball ข้างในมีชีสแล้วก็เครื่องดื่ม ตอนนี้ออกมาแล้ว อันนี้ชื่อออมเนียนะคะ เป็นผับขนาดใหญ่แต่ช่วงนี้ปิดเพราะโควิดค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเดินเล่นกัน เดี๋ยวเรามีนัดทานอาหารซีฟู้ดกับเพื่อนๆกันนะคะ
เอากะหล่ำปีกะหล่ำ
ไม่หนูนึกว่ามันเป็น mix green เว้ย
ปีแล้วมาหั่นเนาะ
หนูนึกว่ามันเป็น mix green
หั่นผักอุ้มกะหล่ำหั่นผักแล้วก็ใส่น้ำสลัดแล้วก็โรย
หั่นสี่พี่หั่นสี่หั่น
Pulls. These are the claws.
ไหนในครัวมาโต้
And then the sauce for y'all right here.
Thank you.
Thank you.
You have our cocktail mustard sauce. I got you. I'll bring it closer.
Okay. Yep. Right there is okay.
I got that.
Thank you so much.
Perfect. And habanero lime butter. Y'all enjoy, ladies. Do we need anything else so far?
Thank อร่อยไหมคะคุณฝนอร่อยใช่ไหมคะ
ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ด นะ
Fruit salad, of course.
อ้าวจริงเหรอ
I'll be right back. Black, yeah?
นี่ไงโทบัสโกซอส
ไม่เอา
Of course, I get that started for you.
อ่ะ
I'll be right back.
เรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม
ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ต้อง
เด็ดเลยอ่ะ
ต้อง
แล้วเดี๋ยวต้องไปตลาด Asian ด้วย
ที่ไหนแถวนี้เหรอ
ตลาดไทยดิตลาดคนไทย
ไม่รู้มาถึงเวลาเรา
จะไปซื้อลูกมะกรูดจะไปตำพริกแกง
ฮะ โอ้โห
อยู่ในบ้านมีอยู่ 32ลูก
แม่ครัว แม่ครัว
อยู่ที่ร้านมีสองลูก
ไม่ต้องซื้อแบบ10 ลูกเลยอ่ะ
เราจะไปทำอาหารใช่ป่ะ
ทำน้ำพริกแกง
ตำพริกแกงเอง
อยู่ที่ไหนน้องฝน
อ๋อ
ฮะ
อยู่ที่ไหน
พี่ทอมน่าจะรู้
เดี๋ยวถามพี่ฟอมไปกินข้าววันนี้จะพาไปด้วย
ชิมนะคะ
ชอบกินขนมช็อกโกแลต
ไปซื้อลูกมะกรูด
ไทยแลนด์
ไปซื้อลูกมะกรูด
นั่นแหละพี่
มา
อะไรเนาะ
แต่
มันมีเหรอน้องฝน
หวานดี
มี
สดด้วยอร่อยค่ะ
ที่เนี่ยมี ก็ปกติร้านไทยมันก็สั่ง
ก็ตอนนี้ขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อะไรนะ
Yeah.